Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, working never.
ไปดง
สาม สองหนึ่งก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมโอตอลลี่แคสเกมมิ่งครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมโอตอลลี่ครับ แล้วก็เกม Grand Theft Auto part ที่สี่นะครับ อะไรวะ DayZ นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับใครครับ
จากอีวิวครับ
ครับ ถามชื่อจริงครับ
ครับ
คุณพีนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราประสบปัญหาคือเราจะตามหาคุณน็อตนะครับ ซึ่งเขาได้เข้าไปเมืองก่อนเราแล้วไปครับ เราต้องตามหาคุณน็อตก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้ย้ายเซิร์ฟ GTA DayZ ไปอยู่เซิร์ฟอื่นแล้วนะครับ เนื่องจากเซิร์ฟเก่าครับ มีผู้เล่นเยอะมากเกินจนแบบ เวลาเราหาของได้เยอะเขาก็ไล่ยิงเราตายนะครับ เซ็งจุงเบยครับ <laughs> โอเคครับ ตรงแถวนี้ frame rate ก็ดีอยู่ครับ
โหลดครับ เรามาแข่งกันวิ่งไหมครับ
ไม่เอาครับ เย้ ผมชนะ อย่าวิ่งเข้าอุโมงค์ ทำไมน็อตไม่พูดเลยวะ
นะ
เออทำไมน็อตสะท้อนจริงๆด้วย
ผม
เวลาผมถ่ายอะ
ผมเปลี่ยนไมค์ก่อนดีไหม
ถ้าเปลี่ยนไมค์เสียงมันจะดังปะล่ะ
ไม่ใช่มันจะช็อตนิดหน่อย
ไม่เอาใช้ไมค์เนี้ยแหละไม่เป็นไรหรอก
แต่ว่าเสียงไม่สะท้อน
ไม่เป็นไรหรอก คนดูเขาไม่บ่นหรอกครับ
<laughs>
รู้สึกผมจะวิ่งไวมากครับตอนนี้
ได้ยินใช่ปะ
ได้ยินครับ ว้ายวิ่งตามไม่ทัน
ผมต่อให้ครับคุณโอ๊ต
<laughs> พูดงี้เลยครับ เอ้
ได้ยินเสียงปืนครับ
ย นี่เป็นเซิร์ฟแบบ
ไอ้สัก
ของฝรั่งนะครับ คือเราไม่ชอบเล่นของไทยนะครับ ของไทยแม่งเออาก็ยิงใช่ไหม
ใช่
ฝรั่งเขาเจอเขายังแบบทักทายครับ แต่เราอ่านไม่ออกครับ อย่าแสง เอ้ย แสงแล้ว เอ้ยเชี่ย
ตอนนี้ในตัวเมืองยิงกันนะครับ
คุณไม่ทำผมหรอกครับ
ทำไมวิ่ง ทำไมวิ่งเร็วจังวะ เสียงปืนครับ
ระวังนะ น้ำมือคนยิงกันอยู่
แต่ผมไม่เห็นใครตายเลยนะในเนี้ย ไม่ไม่ขึ้นชื่อคนตายเลย
เขายิงซอมบี้กันเลย
ขึ้นไป คุณ คุณน็อตได้ขึ้นไปด้านบนปะ
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
อ้าว ไม่ได้ขึ้นแล้วคุณน็อตไปทางไหนอะ
อยู่ชายฝั่ง
อ๋อ ยังอยู่ชายฝั่งอยู่เหรอ ชายฝั่ง
เมืองรอบชายฝั่งอะ
ไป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 ชายฝั่งก่อน ไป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  ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ ผมอยู่ที่ อีสเบเชียอะไรวะ อ่านไม่ออก อ้าว ไปไหนละ โอเคครับ วิ่งไปครับ
เจ้าของครับ
ไม่ เก็บทันเปล่า
เอา
เก็บทันเปล่า ซอมบี้มา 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 เดี๋ยวบาง part ผมก็จะ ผมอาจจะย้ายมา
เป็นไรครับ
วิ่งมาครับวิ่งมาครับ อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
ที่หลังคุณครับ
โอเควิ่งตรงไปข้างหน้าครับ ที่ผมย้ายมาเซิร์ฟนี้
คือถ้า ได้ยินเสียงปืนอ่ะผมยิงนะ
เฮ้ยผมก็ได้ยินเสียงปืน
มีซอมบี้
เฮ้ยใครยิงวะ ใครยิงอ่ะ
นะ
คุณน็อตอยู่แถวนี้ปะ
หาของเอ้ยนี่ไง
ไหนครับผมยังไม่เจอ
นี่ไง
ไหนวะ ผมบอกนี่ไง
นี่ไง หลังคุณเนี่ย
อ๋อไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปครับต่อไปข้างหน้าครับ
เอากระเป๋าก่อนปะ
ฮะ
มีมีอันนึงนู้นอ่ะ
ตรงไหนครับ
ข้างหลังอะ
ใครจะเอาครับ
วิ่งไปวิ่งไป ตรงนี้มีของอยู่
ตรงนี้มีของครับตรงนี้มีของ เอ้ยผมขอแมปดิ ก็ต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งหรือเพื่อนนะครับที่เขามาบอกมาโพสต์ใต้คลิปว่าแมปกดยังไงครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ
รอบก่อนรอบก่อน
ไปครับไปครับ ไปครับไปเร็ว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 ไปเน้นไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ
เอาไป
ตอนนี้ผมไม่มีของแล้วนะครับ
ยังครับยังครับเดี๋ยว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 ทิ้งห่างซอมบี้ก่อนตอนนี้ซอมบี้เยอะมากครับ
อ่านี่คุณเขายิงยิงผีนะ
นี่คุณทิ้งโอตอนลี่ไว้ท้ายสุดเลยครับ <laughs> มีขึ้นสะพานด้วย
แขกรับเชิญนะ
<laughs> ขึ้นมาทำไมครับ
ลงล่างดีกว่า มาศึกษาพื้นที่
เอ้ยตรงนี้มีพิซซ่ามี shotgun ครับ
คุณครับ รีบไปก่อนรีบไปก่อนเลยไม่ใช่ไม่ใช่เก็บของ
วิ่ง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 ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
นี่ไงอยู่นี่
ระวังซอมบี้ระวังซอมบี้พีพี
เฮ้ย เกือบตกทีนึง
วิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเร็ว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 
ฝั่งไหนฝั่งนี้นะ
เอาฝั่งนี้แหละฝั่งนี้แหละเจอของเหรอเก็บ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  เอาหมานี่หว่า ไอ้เหี้ย
หมานี่ว่ะเฮ้ย โอ้
ทิ้งซอมบี้ได้ปะ
ผมแก่แล้วนะ
โอเคครับ
เฮ้ยคุณโอวิ่งเร็ว
ก็แบบ
ผมผมได้ปืนลูกซองครับ
ดูผมแก่มากเลยอะ
ผมได้ปืนลูกซองครับเห็นไหมด้านหลังผมอะเอ้ยมีเสียงปืนครับ
อ่า
ใครได้ยินเสียงปืนบ้าง
ช่าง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  เอาไปยิงเรา
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตามเขาไปนู่นแล้ว
แล้วใครเข้าไปนู่นวะ
โอ้ย
ใครใส่เสื้อครับ
คุณ ยับ
ไม่แนะนำให้ไปทางนู้นครับผมไปแล้ว frame rate ตกครับ คนถ่ายเขาจะบ่นนะ
ซอมบี้เกิดแล้วนะ เยอะด้วย
โอเค <laughs>
คุณพี่หายครับ
ใครครับใครอยู่ท้ายสุดครับ
ติดครับผมติดครับ
ติดเลยครับ บวกแล้วบวกแล้วครับ
จะบวกอะไรเหรอ
โอเคครับเก็บไปแล้วหนึ่งครับ
มันว่าช็อกกันนี่วะ
shotgun ครับ shotgun ผมมี shotgun
เลยครับไปเลย
ไหนครับมาแล้วเหรอโอเคมาแล้วไปเร็วเร็วเร็วพัดเราจะไปทำอะไรกันครับตอนนี้
หาของก่อนครับ
อ่าโอเคเราต้องหาของกันครับ
เราไม่มีเสบียงเลย
นี่เป็น part ที่ part ที่สี่นะครับ part ที่สี่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับก็คือเราย้ายเซิร์ฟกันนะครับ เซิร์ฟเก่าคือ player มันเยอะเกินนะเอ้าไปไหนกันแล้วครับ
ตรงรถตู้ครับ
โอเคกำลังไปหาครับเอ้ยรถขับได้เปล่า ขับได้นี่
เอาไปเช็คเนี่ย
เดี๋ยวผมยิงซอมบี้ให้
เฮ้ยได้
ได้เหรอได้เหรอ
ได้ป่ะ เฮ้ยได้ด้วยป่ะ
ได้เหรอได้เหรอ
ได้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 
ขึ้นขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถ
ใช่ครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอัพ <laughs> กดอะไรวะมันต้องกดอะไรอะ
Enter Enter
Enter มันก็แย่งคนขับดิ กด
กดเลยกดเลยก่อน
กด F ครับกด F เอ้ยกด G กด G เอ้ากด G มันก็แย่งคนขับดิวะ ใช่ป่าวะเดี๋ยวมัน
ขึ้นไม่ใช่ เออแล้วคุณพี่อ่ะ
พวกคุณอยู่ไหนกันครับ
กด G ครับกด G ขึ้นรถอ้าวเซิร์ฟ delay ครับโอ้ไม่ใช่ครับ อยู่บนรถอะรถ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  หายไปไหนวะ
บัตรใช่ปะ
เร็วเร็วเร็วรถบัสอะเออกด G นะขึ้นรถอะ
เฮ้ยน้ำมันจะหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีมีโอ้โหร้อยสี่สิบเลยเหรอ
บอกแล้ว
รถบัสนี่กินน้ำมันว่ะ
เออ
กด G ครับกด G โอเคครับเขาจะมาแย่งที่นั่งผมปะวะ
ไม่ไม่
เขาคงไปนั่งด้านหลังนะ อ้าวหาย
เออ
ไปครับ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 
ถึงไปแล้ว
ตอนนี้เรามีรถแล้วนะครับ เราไป
ไปทางไหนครับเนี่ย
ทางขวาครับไปขวาครับเพราะซ้ายเราเพิ่งวิ่งมาครับ ระวังซอมบี้ครับ ตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับ
ทางไหนครับ
ขวาครับเอ้ยตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อน เออแล้วค่อยขวาเราจะไปสนามบินกันนะครับ
ไม่เติมน้ำมันก่อนเหรอ
หาน้ำมันแถวไหนอะครับ
ปั๊มถึงปั๊มเนี่ย
แถวนี้ไม่น่ามีนะครับ
ปั๊ม มันไม่ปั๊มอ่ะ
ไม่แน่ใจครับ
เฮ้ย อ๋อนี่ไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แถวนี้ไม่มีปั๊มครับ
น้ำมันหมดนี่ซวยเลย
ปั๊มอยู่ด้านไหนวะไม่แน่ใจครับ เลี้ยวเลี้ยวขวา ขวาขวาขวา โอเคครับลงไปครับ ขวาอีกครับ โอเค ต่อไปซ้ายครับ เราจะเข้าสนามบินก่อนไหมครับ โอเคหยุดรถครับ
จอดตรงนี้
เข้าไปเลย โอเคหยุดรถครับอุ้ยซอมบี้ครับ อย่าเพิ่งลงนะครับ <laughs> ลงเลยเหรอ
ลงครับไม่สนใจแล้วครับ
ลงแล้วครับไม่สนใจเหมือนกันครับ
ไปครับไปครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าสนามบินครับไปด้านนอกก่อนด้านนอกมีของ drop เฮ้ยใครยิงอ่ะ เฮ้ย
เออ อยู่ไกลนะเสียงอ่ะ
เอ้ยทำไมของผมมันอยู่แถวนี้วะตรงนี้ไม่ของ drop ครับ
คุณหายไปแล้ว
มีปืนสั้นครับ
ออกครับ
ใครจะเอาปืนสั้นครับ
คุณอยู่ไหนอะ
มีปืนสั้นพร้อมกระสุนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งไปด้านนอกก่อนคุณเข้ามาใน airfield ก่อนเลย เอ้ยไม่ใช่ดิ
เอ้ยเอาของกระสุนปืนพกได้ปะ
แล้วแต่ครับผมไม่เอาอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมไม่เอาของคุณเข้าไปก่อนเลย
ไหนอะเอาเจอแล้วละ จะไปหาของก่อน ตรงไหนวะ ตรงไหนครับเนี่ย
อะไรคือตรงไหนครับ
กระสุนปืนพกอ่ะ
เอ้าไม่เห็นเหรอ ตรงรั้ว
ตรงไหนไว้
ตรงรั้วอ่ะไม่เห็นอ่ะ
กระสุนอยู่ที่ผมครับ
อ้าวเก็บไปแล้วอ่ะ
โตไปแล้ว
แต่แต่ปืน
โด
โอเคโอเค
โดบักคิง
น้ำน้ำน้ำ น้ำตอนนี้
เฮ้ยมีคนไทยเข้ามาเว้ย อย่ามาเกียนแถวนี้ คนไทยเนี่ยแหละครับปัญหาของเกมนะครับ ผมก็คนไทยนะครับ
เปล่าครับ
แต่ผมไม่ได้เป็นคนที่แบบเจอคนแล้วยิงนะ จากไปดูจากภาษามาผมเจอคนแล้วผมก็ขโมยรถเขาครับ
<laughs>
ไอ้พวกคุณเข้ามาในสนามบินยังอ่ะ
ยังเลย
ยังครับ
โอเคนะเดี๋ยวผมวิ่งกลับไป
หาน้ำก่อนเลย
ผมวิ่งเข้ามาแล้วเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่มีอะไรอ่ะ
หาน้ำก่อนดีกว่า
มันไปไม่ถูก
ปืนปืน
เสียงปืนครับเสียงปืนพกครับ
จริงว่ะ
แถวนี้ครับแถวผมครับ
สนามบินเหรอ
ไม่ใช่น่าจะเออไม่แน่ก็ในสนามบินนะเดี๋ยวหาของเสร็จแล้วไปเจอกันหน้าสนามบินนะเดี๋ยวหลง
เจอที่รถอะ
ลูกซองผมรู้สึกเหมือนผมจะไปเก็บมาแล้วมั้ง เอ้ยไม่ไปผมไปเก็บแม็กมานี่หว่า
ได้ มี water bottle บ้างอะ
ไมโครสะท้อนครับ
แน่นอนครับ เดี๋ยวบอกจะเปลี่ยนใหม่ไง
ไม่ต้องเปลี่ยนนะตอนนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับ ไม่เอาดีกว่า
ขอถามอะไรหน่อยครับ
ครับ
เครื่องบินไปทางไหนครับ
แป๊บนึงครับลืมไปครับผมมีแมปครับ
ตรงรถจอดอะ
เรามีผมมีแมปนี่หว่า โอเคครับตอนนี้เราอยู่ ขวาล่างสุดเลยครับขวาล่างสุดเลยครับ โอเคตอนนี้เมืองนี้อยู่ขวาล่างสุดนะครับจำไว้ เพื่อแมปหายครับ
เอาสนามบินแล้วนะ
เข้าเลยเหรอ
เอามาแล้ว
จัดไป
ตอนนี้ผมหาของก่อน
ซอมบี้อะ ของในสนามบินแม่งไม่ค่อย drop ว่ะ แต่ซอมบี้อะเกิด
จะเข้าเมืองไหม
เข้าเมืองเหรอ
เออ
เออเข้าเมืองเข้าเมืองดีกว่ามามามาออที่รถรถบัสครับ
เพราะว่าต้องไปเอาอาหารน้ำมันด้วย
ผมไปผมขึ้นรถบัสรอนะ
เออ อุ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ขึ้นรถที่ไรผมดีเลยตลอดแหละ
ไม่มีไม่มี
ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
อาจอสั่นนิดนึง
เอ้าเป็นไรอ่ะ เฮ้ยมันต่อยรถเราแล้ว
ไป
ซอมบี้ครับ ต่อยหาพ่อ เลือดผมยังไม่ลดเลยสักนิดนึง
รุดแหลก
แหลกอะครับ
นิดนึง โอเคตายแล้ว
เฮ้ยมี Desert Eagle เหรอ
แล้วผมมี
<laughs> ใครเล่นปืนพกวะ
โอเค
ทุกคนปืนแม่งโคตรต่างกันอะ ผมมีลูกซองครับ
ไป
คุณ ไปครับขึ้นรถครับกด จี ครับ
แล้วเก็บของรถได้นะ
มันไม่มีของอะไรเลยครับ
รถเราเก็บได้นะ
อ๋อดีเลยครับไม่เป็นไรครับ
เออ
โอเคครับรีบขึ้นรถครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นเลยรถ
โอ้ยประตูพังแล้ว ซอมบี้เวนครับตอนนี้ครับเราจะไปเข้าเมืองกันนะครับ น้ำมัน
คุณดาร์กอ่ะ
เข้ามาแล้วครับคน
อ๋อโอเค
ดาร์ก เข้ามาแล้ว นะครับตอนนี้ก็หาน้ำมันเหรอ
เอาน้ำมันก่อน น้ำมันจะหมด
เข้าเมืองด้วยเข้าเมืองโอ้โหทำไมมันกินน้ำมันเยอะจังวะ ปั๊มน้ำมันอยู่ด้านหน้าไม่เหรอ
ใช่เหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เออนี่ไง
แล้วมันเติมได้เหรอ
ได้ได้ได้
เหี้ย
ดีมากเลยครับ
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะผมเจอ
เออจิ
ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ก็ปาดแรกก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เอาล็อกเอาล็อก
Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, working never.